อ่าสวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ เอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองศูนย์สองกันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะ ช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ สะดวกปลายทางค่ะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้นะคะพี่อ่ะ อี พี สองศูนย์สอง เย็นวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาพี่ได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะพี่จ๋าเก่าๆสวยๆค่ะพี่ หมายเลขที่หนึ่งเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋ารุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้ามีร่องรอยการจานค่ะพี่ หมายเลขหนึ่งแบ่งปันสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าปีหนึ่งเก้าต่อโค้ดชัดสวยค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อคูณค่ะ หมายเลขสองเป็นเหรียญฉลุค่ะพี่จ๋าฉลุหลวงพ่อกลั่นค่ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่เป็นเหรียญฉลุค่ะ ฉลุหลวงพ่อกลั่นสามร้อยบาทค่ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะพี่หมายเลขสองค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ หมายเลขที่สามเป็นขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่จ๋าขุนแผนวัดบ้านกลางสามร้อยบาทหมายเลขสามเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ขุนแผนวัดบ้านกลางนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขที่สามค่ะ หมายเลขสี่ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่จ๋าพ่อทบสามร้อยบาทหมายเลขสี่ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อทบค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลสุรินทร์ค่ะพี่จ๋า เหรียญหลวงปู่ดุลนะคะพี่จ๋าปู่ดุลจังหวัดสุรินทร์ค่ะ หลวงปู่ดุลหมายเลขที่ห้านะคะพี่จ๋าเหรียญพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามค่ะพี่ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าหลวงปู่ดุลค่ะ หมายเลขหกเป็นรูปหล่อค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่พ่อเงินพิมพ์ขี้ตาหมายเลขหกค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หนึ่งองค์สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ หมายเลขเจ็ดค่ะเจ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันค่ะ หล่อพ่อเงินหมายเลขเจ็ดนะคะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ รูปหล่อหมายเลขเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่แปดเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะพี่ พ่อเงินพิมพ์จอบใหญ่ค่ะพี่จ๋า เม็ดไข่ปลาด้านข้างนะคะพี่จ๋าสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หมายเลขที่แปด สามร้อยบาทนะคะพี่เก่าสวยค่ะ หมายเลขที่เก้าเป็นพระลีลาค่ะพี่จ๋าลีลาเม็ดขนุนหมายเลขเก้าค่ะ ลีลาเก่าสวยนะคะพี่พระลีลาเม็ดขนุนค่ะสามร้อยบาทหมายเลขที่เก้านะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่หมายเลขที่สิบค่ะสิบเป็นพระหูยานนะคะพี่จ๋าหูยานเนื้อชินตะกั่วค่ะ พระหูยานเนื้อชินสามร้อยบาทหมายเลขสิบค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หูยานหมายเลขสิบ สามร้อยบาทค่ะ สิบเอ็ดนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญยันดวงนะคะพี่หลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ เหรียญยันดวงค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อสดวัดปากน้ำสองสี่เก้าเก้าค่ะพี่ เหรียญพศลึกนะคะพี่จ๋ามาแบบเก่าๆเลยค่ะ เหรียญยันดวงหมายเลขสิบเอ็ดค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำค่ะ สิบสองเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าเนื้อผงหลังยันค่ะพี่ ปิดตาเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋ายันหลังมาชัดสวยค่ะพระปิดตาหมายเลขสิบสอง สามร้อยบาทค่ะ สิบสาม เป็นพระปิดตาเนื้อผงเช่นกันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสิบสามนะคะพี่มีร่องรอยการปิดทองเล็กน้อยนะคะพี่ เก่าสวยค่ะด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่จ๋าปิดตาหลังจานหมายเลขสิบสาม สามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะ หมายเลขสิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธค่ะพี่ หลวงพ่อคูณนะคะพี่จ๋าพ่อคูณปริสุทโธหมายเลขที่สิบสี่ค่ะ พ่อคูณปีสองพันห้าร้อยสิบสอง สามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ หมายเลขสิบห้านะคะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาค่ะ ปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบห้า สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะ สิบหกเป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋า พระกิ่งพิมพ์ใหญ่เจ้าคุณนอค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งพิมพ์ใหญ่ค่ะ สามร้อยบาทค่ะพี่กริ่งพิมพ์ใหญ่เจ้าคุณนอนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ หมายเลขที่สิบเจ็ดเป็นพระกิ่งนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อกึ่นวัดยานนาวาค่ะ กิ่งพ่อกึ่นวัดยานนาวานะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบเจ็ดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะค่ะปู่โต๊ะปีสองพันห้าร้อยสิบสองนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะ เหรียญปีหนึ่งสองนะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะค่ะ เก่าสวยนะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขสิบแปดค่ะ นี่เลยค่ะเนื้อเก่าสวยเลยนะคะพี่สิบเก้าเป็นเหรียญพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะตอกโค้ดค่ะ เหรียญพระปิดตานะคะพี่จ๋าหลวงปู่โต๊ะค่ะพี่ มีร่องรอยการตอกโค้ดค่ะพี่จ๋าหมายเลขสิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ยี่สิบเป็นสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะค่ะ สมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่จ๋า สามร้อยบาทนะคะพี่ด้านหลังมีร่องรอยการฝังข้าวสารหินเก่าสวยค่ะ สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์นะคะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามาค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระสมเด็จพิมพ์วัดเกตชโยค่ะ สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตหมายเลขยี่สิบเอ็ด สามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ ยี่สิบสองเป็นวัดเกตเช่นกันค่ะพี่จ๋า สมเด็จเก่าพิมพ์วัดเกตสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองเก่าสวยค่ะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์ค่ะพี่แจ้งหมายเลขกันเข้ามานะคะพี่สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสามเป็นพระสมเด็จนะคะพี่จ๋ามีร่องรอยการลงรักสีแดงค่ะ สมเด็จเก่าลงรักสีแดงสามร้อยบาทหมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋า ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขนะคะพี่หมายเลขยี่สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่เป็นสมเด็จ เอ่อพิมพ์เส้นได้มาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่ เป็นการเลี่ยมมีเพชรมีลงยาเลี่ยมสวยงามนะคะพี่จ๋า รับไปพร้อมใช้ค่ะสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้มีร่องรอยการลงรักปิดทองค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขที่ยี่สิบห้าเป็นพระวัดพลับค่ะพี่วัดพลับเก่าสวยเป็นพิมพ์สมาธิค่ะ วัดพลับนะคะพี่จ๋าพิมพ์สมาธิสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขยี่สิบหกเป็นพระชัยล้มลุกนะคะพี่จ๋า พระชัยล้มลุกนะคะพี่ท่านเจ้ามาค่ะ เนื้อเก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระชัยล้มลุกท่านเจ้ามาสามร้อยบาทค่ะ แบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี สามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบหกค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นเหรียญหลวงปู่ขาวนะคะพี่จ๋าวัดถ้ำกองเพลนค่ะ เหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะคะพี่ เป็นปีหนึ่งหนึ่งเก่าสวยหมายเลขยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพี่ ปิดตานะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพหมายเลขยี่สิบแปดค่ะ เก่าสวยนะคะพี่หมายเลขยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะปิดตาเนื้อเมฆพัดค่ะพี่จ๋าองค์เล็กๆนะคะพี่พ่อเดิมค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะพี่พ่อเดิมวัดหนองโพสองสี่เจ็ดศูนย์หมายเลขยี่สิบเก้าค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า สภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่หมายเลขยี่สิบเก้า สามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามสิบเป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวค่ะพี่จ๋า หล่อเจ้าสัวหมายเลขสามสิบค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ เหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะ หมายเลขสามสิบนะคะพี่ อ่ะวันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามการให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้า ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะวันนี้ก็ขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็น อี พี ที่สองศูนย์สองไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า